สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ที่ที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายงานวิชาสังคมศึกษา
คำ
คำที่แดง นักเรียนตอบคำ
ถาม
คำ
ถาม
ถามกัน
ดังนี้ ดังนี้
ดังนี้
การออกเสียง
อ่านตอบเขียน
โดย
โดย โดยเนะ
โดยตรง
โดยตน
และ
และ
การเลือก
การเลือก
ตัวแทน
ธนาคาร
ออกเสียง
ออกเสียง
มีผลดี
มีคนนี้
อย่างไร
อย่างไร
ผลดี
คนนี้
ของ
ของ
การออกเสียง
อ่านต่อเขียน
โดยตรง
โดยตน
หนึ่ง
หนึ่ง
การ
การ
ตัดสินใจ
ตัดสินใจ
อยู่บน
ลงบน
พื้นฐาน
พื้นฐาน
ความคิด
ความคิด
ของตนเอง
ของตนเอง
สอง
สอน
ทุกคน
คน
ทุกคน
ทุกคน
มีบทบาท
มีบทบาท
ในการ
ในการ
ตัดสินใจ
ตัดสินใจ
ในเรื่อง
ในเรื่อง
ต่างๆได้ด้วย
ต่างๆได้หน่อย
ตนเอง
ตนเอง
สาม
สามใช้
ได้
ได้
ดี
ดี
กับ
แบบ
ชุมชน
จนจน
ขนาดเล็ก
ขนาดเล็ก
ที่มีคน
ที่มีคน
ไม่มากนัก
ไม่ไม่น่านะ
ไม่มาก
ไม่มาก
นัก
นะ สี่
ทุกทุกคน
ทุกคน
ต้อง
ต้อง
รับผิดชอบ
รับผิดชอบ
ในการ
ในการ
ตัดสินใจ
ตัดสินใจ
ของ
ของตนเอง
ตนเอง ผลดี
คนนี้
ของการ
ขอทาน
เลือกตัวแทน
ที่ตัวแทน
ออกเสียง
ออกเสียง หนึ่งการ
ตัดสินใจ
ตัดสินใจ
อยู่บน
มีคน
อยู่บน
รวมบน
พื้นฐาน
พื้นฐาน
ความคิด
ความคิด
ของตัวแทน
ของตัวแทน สองตัว
แทน
แทนเป็นผู้
เป็น ผู้ตัดสินใจ
ตัดสินใจ
ในเรื่อง
ในเรื่อง
ต่างๆ
ต่างๆ
แทนเรา
ใจเรา สามใช้ได้
ใช้ได้
ดี
กับ
กับ
ชุมชน
ตน
ชุม
ตุ้ม
ชน
ตน
ขนาดใหญ่
ขนาดใหญ่
ที่มีคน
ไม่มีคน
เป็นจำนวนมาก
เป็นในบ้าน
เป็น
เป็น
จำนวน
จำนวน
มาก
มาก สี่ตัว
ตัวแทน
แทน
รักษา
รักษา
ผลประโยชน์
ผลประโยชน์
ของ
ของ
สมาชิก
สมาชิก
ในสังคม
ในสังคม
นักเรียน
นักเรียน
เสนอ
เสนอ
วิธี
วิธี
เลือก
เลื่อน
ตัวตัวแทน
โปรเพน
อย่างถูกต้อง
เกิดตุต้น
เหมาะสม
ผสม
ลงใน
รุนใน
แผนภาพ
แผ่ภาค
ความคิด
ปฏิ
การเลือก
การเลือก
ตัวแทน
ตัวแทน
อย่างถูกต้อง
จากถูกต้อง
เหมาะสม
ผสม มีความ
ความรับ
รับ
ผิดชอบ
ผิดชอบ
มีน้ำใจ
มีน้ำใจ
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ
ผู้อื่น
คนอื่น
มีความ
มีความ
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์
สุจริต
สุจริต
ต่อตนเอง
ของตนเอง และ
ผู้อื่น
ผู้คนอื่น
มี
มี
ความรู้
ความรู้
ความสามารถ
ความสามารถ
เสียสละ
เสีย เสียสละ
อดทน
กับคน
ยอมรับ ยอมรับ
รองรับ
ความคิดเห็น
ความคิดเห็น
ของ
ของ
ผู้อื่น
คนอื่น
อย่าง
อย่าง
มีเหตุผล
มีเหตุผล
เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบ
ความเหมือน
ความเหมือน
และ
และ
แตกต่าง
ในการ
การออกเสียง
การออกเสียง
โดยตรง
ในตน
เรา
เรา
เป็นผู้
เป็นผู้
ตัดสินใจ
ตัดสินใจ
ด้วย
ด้วย
ตนเอง
ตนเอง เด็กหญิงตวงพรพัฒนชูจำปสามสี่เจ็ดในที่ชาตาวัสดีค่ะ